สวัสดีครับเพื่อนๆชาว oppo นะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคแนะนำนะครับผมอีกวิธีหนึ่งนะครับในการแบ่งหน้าจอเป็นสองส่วน นะครับให้ไปที่การตั้งค่า แล้วไปเลือกที่ฟีเจอร์พิเศษนะครับ แล้วเลือกที่หน้าจอแบ่งส่วน จะมีวิธีบอกอยู่ สามสี่ วิธีนะครับวิธีแรกก็คือ ใช้สามนิ้ว จิ้มที่หน้าจอแล้วเลื่อนขึ้นนะครับ วิธีที่สองคือกดแช่ที่ขีดสามขีดด้านล่างนะครับ วิธีที่สามก็คือ กดที่ ขีดสามขีดด้านล่างแล้วขึ้น หลายๆหน้าจอมัลติฟังก์ชันนะครับผม มัลติสกรีนนะครับแล้วเลือกขีดสามขีดนะครับ วิธีสุดท้ายคือเลือกที่ปุ่มด้านข้างนะครับแต่ต้องไปเปิดที่เมนูก่อนนะครับ นะครับเพื่อนๆคอยศึกษาเอานะครับผมเพราะว่ามันมีอยู่ สามสี่ วิธี แต่ผมจะเลือกสักหนึ่งวิธีนะครับผม ออกก่อนนะครับผมเลือกที่ผมจะ เอ่อแนะนำเลือกที่ขีดสามขีดนะครับ แล้วเลือกที่ YouTube นะครับ แล้วแตะที่ขีดสามขีด แล้วเลือกจับคู่กับแอปที่ท่านจะต้องการใช้ร่วมกับแอป YouTube นะครับผมแอปใดก็ได้นะครับ นะครับ เลือกจับคู่อันนี้ผม สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับผม ให้เลือกที่ผมเลือกที่สภาพอากาศนะครับ อ๋อ เลือกที่เครื่องคิดเลขก่อนก็ได้นะครับ มาแล้วนะครับผมหน้าจอแบ่งครึ่ง ท่านจะเล่น YouTube ดู YouTube ก็เลื่อนขึ้นได้เลยนะครับ จะดูวิธีไหน หรือจะใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ก็ ก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงสนุกกับ การแบ่งครึ่งหน้าจอเป็นสองหน้าจอของ oppo นะครับส่วนคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ